ละครสั้นเรื่องแม่ฉันหัดเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ ใครคนไหนที่ขอละครสั้น เอฟ ซี เรามานั้น เดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะ รอคิวหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมาดันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้วนั้น เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนี้นั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะ ถ้าใครกดกันแล้วนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไปหาคุณแม่ก่อนดีกว่า คุณแม่คะ คุณแม่ คุณแม่คะ มีอะไรเหรอจ๊ะลูก เฮ้ย พูดเสียงดังเลยเนี่ย โอ้ ก็หนูหิวขนมยังไงล่ะคะแม่ วันนี้หนูก็ยังไม่ได้กินขนมเลยนะคะ ขอกินขนมหน่อยนะ โอ้ย มีไหลก็เอาแต่เงินไปนะจ๊ะลูก โอ้ย นะคะ คุณแม่ก็หนูอยากได้อ่ะนะนะนะจ้าจ้าจ้า ค่ะ เย่เย่เย่ได้ตังมาแล้ว วันนี้รู้สึกว่าเราหิวขนมกับน้ำมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปที่ร้านมินิมาร์ทก่อนดีกว่า โอเค เดี๋ยวรีบไปก่อน โอ๊ย ทำไมมันช่างไกลขนาดนี้ล่ะเนี่ย เดี๋ยวอ้อมไปทางด้านหลังตรงนี้ดีกว่า รู้สึกว่าตรงเนี้ยหน้ามันใกล้ดีแฮะ ฉันก็ว่างั้นแหละ อีกนิดนึงก็ถึงร้านมินิมาร์ทแล้ว โอเคเหลืออีกนิดเดียวโอเค ถึงด้านข้างแล้ว นิดเดียวจริงๆ โอเค ถึงร้านมินิมาร์ทสักที เย่เย่ถึงร้านมินิมาร์ทแล้ว เดี๋ยวเข้าไปหาซื้อชาเขียวดีกว่า เอาชาเขียวหนึ่งค่ะ เจ๊คะเจ๊ เอาชาเขียวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวไปตรง อุ๊ย ตัง ตังนี่นะ ใครทำตังตกไว้เนี่ยไปเอาดีกว่า ขายตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ ขายตุ๊กตาบาร์บี้ เอ๊ะ แต่ว่าเสียงใครล่ะเนี่ย เราไม่เคยได้ยินเสียงนั้นมาก่อนเลยนะ ตรงนี้ก็ เอ๊ะ อ้าว ใครอยู่ตรงนั้นล่ะเนี่ย ขายตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ ตุ๊กตาบาร์บี้ราคาถูกๆ มือสองเลยนะคะ นานี้นั่นมันตุ๊กตาบาร์บี้ ไอตัวที่รุ่น limited นี่นะ เอามาขายทำไมล่ะเนี่ย เพ่คะเพ่ พี่ขายตุ๊กตาอันนี้กี่บาทแล้วคะ อ๋อ พี่ขายประมาณ ประมาณหกร้อยก็แล้วกันจ้ะ โอ้ ราคาปกติมันพันสองเลยนะคะเฮ้ยพี่ลดให้จ้าเอาไหมจ๊ะ ถ้าเอาตอนนี้เดี๋ยวพี่จะลดให้อีก ประมาณก็เป็นห้าร้อยห้าสิบเลยนะจ๊ะ เอิมได้ค่ะแต่ พี่อย่าเพิ่งขายให้ใครนะเดี๋ยวหนู ไปเอาตังค์กับแม่ก็แล้วกันจ้าจ้าจ้าเร็วๆด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวก็มีใครมาเอาหรอก ค่ะค่ะค่ะพี่เอาจองไว้ตรงนี้นะจองไว้เลยนะเดี๋ยวหนูมา จ้า โอเคเราทำใช้แผนอะไรดีเนี่ยถ้าเราบอกแม่ว่าจะให้ซื้อตุ๊กตาบาร์บี้ ราคาเท่านี้แม่ด่ายับเลยเนี่ยแม่ก็จะบอกว่าเฮ้ยซื้ออะไรไปเยอะแยะอืมซื้อบาร์บี้ร้านทุกอย่างยี่สิบบาทก็ได้เนี่ยโห ไม่ได้นะแม่อันนั้นมันรุ่น limited เลยนะหนูก็อยากสะสมงั้น บอกให้แม่ไปดูตรงนั้นเสร็จแล้วก็อ้อนขอให้แม่ซื้อให้ แม่ก็ต้องใจอ่อนอยู่แล้วแหละเพราะว่าปีที่แล้วเราก็เคยทำ เราเราไม่ได้ทำมาเป็นปีเลยเนี่ยหลังจากแม่ซื้อให้แม่ก็ด่าเรายับเลยแม่คะแม่ โอ้ยมีอะไรอีกจ้ะลูกโอ้ยมีอะไรเนี่ย แม่ซื้อของให้หนูหน่อยสิอุ้ยไม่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 แม่คะมาดูตรงนี้หน่อยได้ไหมคะนะนะนะหนูอยากให้แม่ดูหรือแม่เห็นมากเลยค่ะ เฮ้ยก็ได้จ้าก็ได้เดี๋ยวแม่จะไปดูให้เร็วๆนะแม่จะได้ดูช่องเจ๊กิ่ง Channel ต่อเฮ้ยค่ะแม่หนูจะเร็วๆนะคะนะนะนะได้จ้าแม่บอกแล้วไงว่าได้ แล้วแล้วนี่ลูกจะพาแม่ไปที่ไหนล่ะเนี่ย พาเดินมาตรงด้านหลังทำไมล่ะเนี่ย นะขายบาร์บี้ค่ะขายบาร์บี้ราคาถูกถูกอะราคาถูกๆเลยนะจ๊ะบาร์บี้รุ่นมี limited เต็ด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 ไม่ใช่เป็ดนะคะ แม่หนูอยากได้ถ้าแม่ไม่ให้หนูจะ หนูจะหนีออกจากบ้านนะคะแม่หนูอยากได้ เฮ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ยเออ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 เดี๋ยวแม่ซื้อให้กี่บาทเหรอจ๊ะห้าร้อยห้าสิบบาทโอ้ บาร์บี้อะไรแพงขนาดนี้เนี่ย เอ่อแต่ว่ามันเป็นรุ่น limited นะคะตำหนิก็ไม่มีเลยนะ อ๋อก็ได้จ้ะเย่เย่ในที่สุดคุณแม่ก็ใจอ่อนสักทีกว่าจะได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณจ้ามาเร็วลูกยืนรออะไรโอ้ยวันนี้แม่ว่าจะพาไปกินปิ้งย่างสักหน่อยเห็นไหมไม่ได้กินเลยลูกเอาเงินไปซื้อบาร์บี้หมดเลยแม่แต่ว่าบาร์บี้ตัวเนี้ยรู้ไหมว่ามันราคาพันสองเลยนะแถมเป็นรุ่น limited ด้วยเฮ้ยรุ่น limited ไรเพื่อมันเป็นของปลอม โอ้แม่ของแท้นะแม่ดูสิของแท้ ดูสิดูสิเนี่ยมีตรงนี้ด้วยอ่ะ ว้ายก็ได้จ้าถ้าเป็นของปลอมมาแม่ไม่รับผิดชอบนะของก๊อปเกรดเอ ค่ะแม่หนูรู้แล้วนะ อ้าวถ้าแม่ซื้อให้แบบนี้ต้องรีบไปอาบน้ำเลยนั่นจ้ะโอเครีบไปอาบน้ำเลยค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำเอง จ้าจ้าจ้าค่ะ จ้ะโอเครีบไปอาบน้ำเลย ค่ะแม่หนูรู้แล้วเดี๋ยวหนูวางบาร์บี้ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันแม่อยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำหรือแม่ไปดูทีวีก็ได้เย้เย้ในที่สุดความที่ฉันอยากได้บาร์บี้ตัวนี้โอ้ my god หลอกให้แม่ไปอยู่ตรงนั้นมันก็สำเร็จทำไมแผนเราสำเร็จแบบนี้ล่ะเนี่ยสำเร็จลุล่วงโอ้ my god ลาลาลาอาบน้ำสบายจุงเลย เฮ้ยนี่เหรอบาร์บี้รีบเอ้ยรุ่น limited อะไร limitation อะไรอ่ะโอ้แต่ว่าก็น่ารักดีนะอุ้ยน่ารักดีนะอู้ เฮ้ยเป็นผู้ชายนี่หว่าก็ละนึกว่าเป็นผู้หญิงแต่งตัวซะหวานแหววเชียวอ้าวบาร์บี้เดินได้ด้วยเอ้ยใส่ถ่านหรือเปล่าเนี่ยแอบร้อนอยู่เหมือนกันนะเนี่ยบาร์บี้มือสองหรือว่าเออนั่นแหละโอ้น่ารักนะเนี่ยดูสิ ดูท่าเดินนอนสิโอ้ แม่ไม่นึกมาก่อนเลยนะว่าบาร์บี้มันจะน่ารักได้ขนาดนี้ โอ้ดูสิก็ก็แก๊กแก๊ก เฮ้ย อืมดูสิน่ารักมากเลยอ่ะ นี่เหรอรุ่นรุ่น limited ราคาตั้งพันสองเราได้มาตั้งห้าร้อยห้าสิบเลยแน่โอ้ ตอนแรกก็ไม่อยากซื้อให้แต่ดูสิชุดมันอ้าวแม่พูดอะไรอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยแม่คะอ้าวบาร์บี้เราหายไปไหนแล้วเนี่ยแม่บาร์บี้หนูล่ะอ้าวแม่เอาบาร์บี้หนูไปเล่นเหรอเนี่ย ก็ใช่เออไม่ไม่ไม่แม่แค่จะเอามาวางไว้ตรงนี้แม่แม่ไม่ต้องมาพูดเลยนะ โอ้แม่หนูได้ยินเสียงนะจ้ะจ้ะเอิมแต่ว่าบาร์บี้นี่แม่ขอนะเดี๋ยวแม่ให้เงินลูกไปยี่สิบบาทเอาไปซื้อบาร์บี้ทุกอย่างยี่สิบบาทนะจ๊ะลูกแม่โหอะไรกันเนี่ย ไม่ได้นะนี่มันรุ่น limited เลยนะคะแม่ ว้าย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะไปก่อนค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย